คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนกล่าวครับว่าความไม่รู้ไม่ใช่เรื่องน่าเสียดาย แต่จะน่าเสียดายถ้าหากว่าไม่แสวงหาคำตอบ น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่จริงแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาและดีมากสำหรับมนุษย์ที่จะหาคำตอบให้ได้ในเวลาที่ตัวเองมีความสงสัยครับ เวลาที่เราอยากรู้อะไร เราก็จะหาวิธีทำให้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้นมาใช่ไหมครับ ทุกวันนี้แค่เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาก็สามารถค้นหาทุกอย่างได้เลยนะครับ หรือจะหาจากแหล่งข้อมูลอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันครับ สิ่งสำคัญคือผมคิดว่าเมื่อเราสงสัย เราก็ต้องแสวงหาคำตอบที่ถูกต้องเพื่อช่วยเสริมสร้างให้เราเติบโตขึ้นในหลายๆด้านครับ พอคุยมาถึงเรื่องนี้แล้ว ผมเองก็เคยได้ยินหลายๆคนบอกนะครับว่าเป็นคริสเตียนอย่าสงสัยในสิ่งต่างๆเกี่ยวกับความเชื่อในพระเจ้าที่เราเคยได้ยินมา แต่ผมกลับคิดว่าเราสงสัยได้นะครับ แต่เราต้องหาคำตอบที่ถูกต้องด้วย และเมื่อเราได้พบคำตอบที่ถูกต้องแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราได้ยินและได้รับรู้มาอย่างถูกต้องด้วยครับ จึงจะถือว่าเป็นการสงสัยหรือเรียนรู้เพื่อเติบโตครับ หลายครั้งเราอาจจะคิดว่าการสงสัยหมายถึงการที่เราไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ ที่เราสงสัยเพราะเราไม่เข้าใจในสิ่งที่ได้ยินหรือได้รับรู้มา และความสงสัยนี้จึงนำไปสู่กระบวนการหาคำตอบผ่านการไปโบสถ์เพื่อเข้ากลุ่มสามัคคีธรรม ปรึกษาศิษยาภิบาลหรือพี่เลี้ยง แสวงหาพระเจ้าส่วนตัวผ่านการอ่านพระคัมภีร์ เฝ้าเดี่ยวผ่านรายการ Living Life อาจจะหาคู่มือหนังสือที่เสริมสร้างความเชื่อจากร้านหนังสือคริสเตียน หรือเข้าร่วมกลุ่มเซลล์ระหว่างอาทิตย์ของโบสถ์เพื่อหาคำตอบร่วมกันผ่านการศึกษาพระคัมภีร์ วิธีการต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในการช่วยหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของคริสเตียนได้นะครับ การสงสัยที่เกิดขึ้นเรารู้ว่าเราไม่ได้สงสัยด้วยความเย่อหยิ่งนะครับ หรือสงสัยด้วยท่าทีว่าอยากจะเอาชนะ หรือมาดีเบตกับสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึก ความสงสัยที่เรามีนี้ไม่ได้ทำให้ความเชื่อหรือความวางใจในพระเจ้าของเราลดลงไปเลยนะครับ แต่เราสงสัยเพราะเราอยากเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าให้มากขึ้นจริงๆ เรามีความเชื่อในพระเจ้า และเราต้องการเติบโตในความจริงของพระเจ้ามากขึ้น เราอยากแสวงหาพระเจ้ามากขึ้น ซึ่งผมว่ายิ่งเราแสวงหาพระเจ้า ก็จะยิ่งทำให้เราเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้นด้วยนะครับ ผมอยากหนุนใจผู้ฟังนะครับว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้า เพียงแต่ในบางสถานการณ์เราก็มีความสงสัย ในบางเรื่องเรายังไม่เข้าใจ ความสงสัยจึงควรเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เรายิ่งอยากแสวงหาและรู้จักพระเจ้ามากขึ้นครับ ผมคิดว่ามนุษย์เองก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างสงสัยครับ แต่ถ้าเราสงสัยแล้วหาคำตอบอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้เราเติบโตอย่างมีคุณภาพ ชีวิตของเราไม่ควรที่จะหยุดเรียนรู้ครับ ความสงสัยจะนำเราไปสู่การเติบโต ถ้าเราสงสัยอย่างถูกต้อง และหาความรู้อย่างถูกต้องครับ ลองเปิดอ่านพระคัมภีร์ดูนะครับ แล้วอะไรตรงไหนที่สงสัยอยากรู้ ก็อย่าลืมลองศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ ถามอาจารย์ที่โบสถ์ หรือสามารถดูวิดีโอเกี่ยวกับการเสริมสร้างความเชื่อต่างๆ ในช่องทางของ CGN ไทยได้นะครับ เพราะเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตสื่อเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเชื่อให้พี่น้องคริสเตียนเติบโตกับพระเจ้าเช่นกันครับ นอกจากแสวงหาพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้ว ก็อย่าลืมที่จะแสวงหาอย่างวางใจในพระเจ้าด้วยนะครับ พระเจ้าที่เรารู้จักเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าแห่งความจริง และเชื่อเถอะครับว่าเมื่อคุณแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ประทานคำตอบที่ดีและเหมาะสมให้กับคุณครับ และถ้าผู้ฟังได้รับกำลังใจและคำหนุนใจจากคลิปนี้ ก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆและพี่น้องของคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ